โอเคยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาสรุป Stigmata กันหลังจากที่มีคนเรียกร้องมาเยอะนะครับว่าจะทำยังไงดีนะฮะวันนี้เราอยู่กับแอสกีดเองนะครับผมโอเค มาเราข้อมูลในวันนี้นะครับคลิปในวันนี้นะฮะจะเป็นการสรุป Stigmata ในเกม Honkai Impact สาม แต่ละสาย อันนี้ขอระบุแค่สายที่สามารถสร้างได้ในเกมไม่นับสายกาชานะครับสายกาชานี้สำหรับคนที่จะไปทางสายนั้นนะฮะคุณจะต้องศึกษาเซต Stigmata เพิ่มเติมเองนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสายกาชาไอสายสายฟรีของแต่ละสายแต่ละสายก็คือเราจะแบ่งตามสายการโจมตีนะครับมันจะมีสี่สายนะครับกายภาพธาตุอีกสามนะครับไฟน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้ารวมสี่ธาตุนะครับเราจะแนะนำแค่นี้แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งธาตุก็คือสาย support นะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่เป็น Stigmata อย่างเดียวนะเราจะไม่นับรวมตัวละครหรืออย่างอื่นนะครับเพราะงั้นรวมแล้วห้าเซตวันนี้โอเคมาสำหรับการหาแต่ละสายเนาะเราจะต้องจำได้ก่อนว่าในเกมอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้มันมีอะไรให้แล้วบ้างนะครับคนที่เริ่มเล่นใหม่เลยสมัคร ไอ ดี สมมติคุณสมัคร ไอ ดี วันนี้โป้งคุณได้อะไรบ้างใน patch สี่จุดหก นะฮะอันนี้ขออ้างอิงจาก patch สี่จุดหก เพราะว่าเขาแจกค่อนข้างเยอะอ่าถ้าใครที่ไม่ได้ฟังไม่ได้มาเล่นตอน patch สี่จุดหกแอดขออนุญาตบอกเป็นแบบกลางๆแล้วกันเนาะว่าเผื่อคนที่ไม่ได้เล่นใน patch นี้นะครับตัวละครแล้วก็ของที่เราจะได้เอาเป็นแค่ Stigmata นะครับ Stigmata เซตที่เราจะได้จากการเล่นของผู้เล่นใหม่ที่หนูไอจังสอนนะครับมันจะมีเซตที่จะได้อยู่จะเป็นเซตสี่ดาวทั้งหมดนะฮะจะมีเซตรายการตามนี้นะฮะหนึ่งเซตเทลิ Origin นะครับทั้งเซตนะครับเราจะได้มาตอนที่เราได้ตัวปลดตัวยายามาบุกินะครับเราจะได้ทั้งเซตเลยเซตที่สองคือเซตไฟเซตไฟจะเป็นเซตนี้อ่ะเซตนี้จะเป็นเซตที่สองที่เราจะได้มาคือเป็นเซตที่ได้ตอนเราปลดล็อกตัวละครยาเอะไฟนะครับมันจะมีการแจกตัวละครอยู่แล้วในตัวละครมันจะมีอาวุธ Stigmata แถมมาด้วยก็เซตไฟเซตนี้จะแถมมาด้วยนะครับเซตกายภาพจะให้ตอนปลดเล่นะครับก็คือเซตนี้ทั้งเซตเซตที่สามนะเซตที่สี่เซตของตัวอีกตัวหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะให้อันนี้นะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดจะให้อันนี้ที่เป็นของแม่ชีอ่ะแม่ชีน่าจะให้อันนี้เคียน่าแม่ชีอ่าสรุปเราได้สี่เซตเนาะมาเรามาเริ่มกันแต่ละสายไอ้ขอเริ่มสายกายภาพแล้วก็ธาตุไฟน้ำแข็งสายฟ้าตามนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มที่สายกายภาพแล้วสายกายภาพสายสี่ดาวและห้าดาวนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับว่าเราจะได้เซตตัวละครหนึ่งเซตมาอยู่แล้วก็คือเซตนี้ใช่ไหมครับเราจะได้ตอนที่เราปลดตัวละครตัวเต้เอนะครับเราจะได้มาเลยทั้งเซตได้เป็นสามดาวมาแล้วก็อัพเป็นสี่นะครับสำหรับเซตนี้สำหรับคนที่จะเริ่มสายกายภาพนะครับถ้าจะ main หลักเป็นเล่นะครับเราจะเล่นเซตนี้อยู่แค่สองชิ้นนะครับเล่นเอาจริงๆเราจะเล่นแค่สองชิ้นเพราะว่าเราจะเปลี่ยนชิ้นหนึ่งนะครับอันเนี้ยมันจะมีคนมาบอกว่าเอ้ยเซตมันสามชิ้นมันก็ดีนี่แอดมันจะมี damage ทั้งหมดใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายประชิดทั้งหมดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเซตที่แรงกว่านั้นนะครับ เซตที่แรงกว่านั้นคือชิ้นนี้นะครับ combo สามสิบ ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพสุดแล้วมันจะไปแตะอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะชิ้นเนี้ย ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันแรงกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะพอคำนวณแล้วมันแรงกว่า เพราะงั้นเวลาเราเล่นก็คือสำหรับสายกายภาพเซตแรกนะครับ ได้เซตเริ่มต้นมา เราจะใช้ สอง ชิ้นบนจากเซตนี้นะครับ อันนี้ สอง ชิ้นบนกับกลาง แล้วชิ้นล่างเราไปเปลี่ยนไปใส่อีกชิ้นหนึ่งก็คือเซตนี้ ชิ้นล่างเปลี่ยนใส่อันนี้อัพให้เต็มนะครับ มันจะมีความแตกต่างถ้าเราอัพเต็มแล้ว แต่ถ้ายังไม่ไม่เต็มจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับ อัพให้เต็ม ของอัพตอนเริ่มต้นอัพง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาอ่าเราสร้างชิ้นนี้มา อันนี้เป็นเซตกายภาพชิ้นแรกเนาะเสร็จแล้วกายภาพชิ้นที่สองที่เราต้องหานะครับ ชิ้นที่สองที่สร้างง่ายที่สุดรองลงมาแล้วเป็นสายกายภาพนะครับ แล้ว damage ดีๆหน่อย ชิ้นนี้นะครับ เซตนี้มาโคโปโล แต่เซตนี้ถ้าสำหรับคนที่จะแบบว่ามีของน้อยแล้วจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องสร้างเยอะอย่างเงี้ยแอดจะแนะนำให้สร้างแค่ สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นกลางกับชิ้นล่างเท่านั้น ชิ้นบนไม่สร้างนะครับ ชิ้นกลางกับล่างสำหรับชิ้นกลางกับล่างตัวเนี้ยชิ้นกลางมันจะเป็นเพิ่มคิกับความแรงคินะครับ ส่วนชิ้นอื่นๆ มันจะไปทางแบบความเสียหายการป้องกันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นเซตกายภาพถ้าคุณตั้งเป็นกายภาพอยู่แล้วนะฮะชิ้นอื่นๆมันจะไปแบบทางป้องกันนู่นนี่นั่นถ้าเป็นหลักนะครับ ชิ้นล่างเหมือนกันนะครับล่างพวกนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ เราจะเล่นอันนี้สองชิ้นนะครับกลางกับล่างชิ้นล่างเพิ่มอัตราคิชิ้นกลางเพิ่ม damage นะครับ damage คิส่วนชิ้นบนเราจะไม่ใส่เซตเพราะว่า skill มันไม่ดีนะครับ skill ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเลือดมันไม่ดี เราจะไปใส่ตัวตัวนี้แทนจินเว่ยบน เราจะไปใส่ชิ้นนี้แทนนะครับ แล้วก็เป็นชิ้น base พื้นฐานเอาไว้สำหรับใช้ได้ทุกตัวนะครับ ตัวเนี้ยเราจะใส่เซตกายภาพสายฟรีที่ สอง ก็จะตามนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็ไล่ตามนี้ แล้วก็สายกายภาพเซตต่อมาถ้าจะเริ่มไปที่ทางเซตสร้างนะครับ สายกายภาพตอนนี้ที่เซตสร้างได้มันจะขึ้นไปสูงสุดก็คือดิเลกบน จี สาม นะครับ เราจะต้องไล่ตั้งแต่ จี หนึ่ง จี สอง ขึ้นไปนะครับ เซต จี หนึ่ง คือเราจะต้องสร้างเซตนี้เอามาทั้งเซตนะครับ สร้างไว้อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสามารถสร้างได้ แต่ว่าได้จากล่าค่าหัว เราก็ขึ้นเลย จี หนึ่ง ก็เอาเซตนี้มาทั้งเซตแล้วก็ขึ้น จี สอง เป็นแมคคาเรนนะครับ แล้วก็ขึ้น จี สาม เซตกายภาพที่จะแรงที่สุดจะเป็นของ จี สาม เซตระหว่างทางถ้าเทียบกับมาโคโปโลแล้วไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ จะต่างจะต่างแบบส่งผลอย่างชัดเจนคือดีเลกที่เป็น จี สาม เลย เพราะงั้นตรงเนี้ยถ้าถ้ามีอยู่จะใส่เปลี่ยนสับไปสับมาหรืออะไรเงี้ยได้ แล้วแต่สถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นคุณจะแบบเฮ้ยจังหวะนี้เอ้ยเอา damage เพิ่มหรือว่าเอาคิเพิ่มไว้ก่อนเอาอัตราคิไว้ก่อนอะไรเงี้ยอ่าเราสามารถปรับไปปรับมาได้ระหว่างทางนะครับ แต่สูงสุดของนี่จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับโอเค อันนี้คือสายกายภาพ โอเค ต่อมาความเสียหายไฟนะครับสำหรับเซตไฟเนาะ เซตไฟตอนแรกเริ่มมาเราจะได้เซตนี้เป็นตัวเริ่มอยู่แล้วนะครับ เซตนี้เป็นตัวเริ่มที่ดีอยู่แล้ว สายสี่ดาวเราจะไม่สร้างนะฮะเซตไฟ คือเราได้ตัวยาเอฟไฟปุ๊บเราใส่เซตไฟได้เลยเต็มที่นะครับ เราไม่จะไม่ยุ่งกับเซตไฟนะครับ เซตไฟนี้เราจะไม่ยุ่งเลยนะครับ ตอนสี่ดาวเราจะไม่ยุ่ง เราใช้เซตนี้ไปเลยใส่เต็มเซตตุ๊บจบอัพให้เต็มพอนะครับ แต่เราจะมีปัญหาตอนห้าดาวนะครับ ของห้าดาวเราจะต้องผสมนะครับของเซตไฟ ของเซตไฟพอคุณขึ้นห้าดาวสร้างของห้าดาวได้แล้วมันจะอยู่ประมาณเวลสี่สิบกว่ากว่าห้าสิบประมาณเนี้ยประมาณเวลห้าสิบคุณจะต้องเปลี่ยนของนะครับเซตไฟแอดจะแนะนำเป็นเซตนี้นะครับชิ้นบนใส่จินเหวยบนนะครับหนึ่งชิ้นเมื่อกี้มันจะไปซ้ำกับสายกายภาพถูกไหมสายกายภาพเราสร้างมาแล้วจินเหวยบนจะไปใช้ซ้ำกันได้สองเซตเนี่ยจินเหวยบนหนึ่งชิ้นชิ้นกลางชิ้นกลางหลายคนจะไปอาจจะไปใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือแต่โดยส่วนตัวแล้วแอดจะไม่ค่อยแนะนำแอดจะแนะนำให้ไปใส่ตัวนี้แทนจินเหวยกลางถ้ามอนไม่เกินสามตัวหรืออะไรเงี้ยนะครับหลังจากการโจมชาร์จโจมตีมอนความเสียหายไฟจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซตไฟเซตเนี้ยจะเป็นเซตที่ไว้บูกับบอสนะครับตัวเนี้ยเพราะงั้นเราใส่จินเหวยกลางอ่ะจะดีหน่อยแล้วก็ส่วนชิ้นล่างเราค่อยไปใส่ตัวฟุกะ Miracle ฟุกะ Miracle นะครับอ่าเซตไฟจะจัดประมาณนี้มันจะได้ประมาณนี้แหละมันไม่น่าจะได้แตกต่างจากนี้มากนักนะครับเพราะว่าตัวไฟชิ้นกลางอ่ะมันไม่ค่อยมีชิ้นเนี้ยมันไม่ได้ damage ไงมันธาตุความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกันแล้วเอาอันเนี้ยมันจะได้เนี่ยความเร็วในการโจมตีเราจะเอา Attack Speed แทนอันนี้เราสามารถผสมได้นะเราจะใส่ฟุกะ Miracle สองชิ้นก็ได้ก็คือกลางกับล่างหรือว่าจะเอาจินเว่ยบนกับกลางก็ได้อันนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่กรณีถ้าใส่จินเว่ยจะเป็นการตีเร็วแต่ถ้าใส่ฟุกะ Miracle จะเป็นการตี damage ไฟออกเยอะอ่าอันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะสองเซตนี้เปลี่ยนกันได้แล้วแต่กรณีถ้าสู้กับบอสจะแนะนำไปทางจินเว่ยแต่ถ้าสู้กับมอนเยอะหลายๆตัวอย่างเงี้ยจะไปทางฟุกะ Miracle จะดีกว่านะครับสำหรับสายไฟเนาะแล้วก็พอขึ้นเป็นเป็นห้าดาวถูกไหมอ่าพอขึ้นของห้าดาวแล้วก็เราจะเริ่มทำของสร้างเนาะของสร้างตอนนี้สูงสุดจะเป็นอยู่กับตัวนี้ทารอสทารอสจะดีที่สุดในสายไฟตอนนี้นะจะดีที่สุดแล้วก็ระหว่างทางล่ะจะต้องสร้างฟูสึกลางฟูสึไว้ด้วยชิ้นหนึ่งฟูสึจะมีชิ้นที่ดีอยู่ชิ้นหนึ่งรู้สึกจะเป็นชิ้นล่างแล้วต้องสร้างฟูสึล่างนะครับสำหรับใครที่จะผสมเนี่ยฟูสึล่างมันจะทำให้มอนที่โดนไฟเผาจะตีแรงขึ้นเราจะตีมอนตัวนั้นแรงขึ้นสำหรับสายไฟ damage ไฟเผานี่จะเป็น damage ที่จะติดได้ง่ายที่สุดแล้วเพราะงั้นนี่จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องทำไว้นะครับเอาไว้แล้วแต่กรณีแต่จะเป็นชิ้นที่ดีถ้าจะแนะนำให้ทำให้แนะนำคือหลังจากขึ้นเซตห้าดาวแล้วให้ทำฟูสึก่อนแล้วก็จากนั้นให้มาทำเป็นเช็คสเปียร์นะครับชิ้นกลาง สองชิ้นเนี้ยจะต้องมาก่อน และชิ้นแรกเราไปใช้จินเหวยได้ จินเหวยยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เปลี่ยน สอง ชิ้นนี้ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยขยับไปทำทารอสเป็นเซตสุดท้ายของสายไฟที่เราจะทำเราจะขยับตามนี้นะครับ เราจะไม่ขยับข้าม เพราะไม่งั้น damage มันจะมั่วนะครับ โอเคสำหรับใครที่ฟังมา โอเค damage สายต่อไปสายน้ำแข็ง สายน้ำแข็งตอนแรกตัวมันจะไม่ให้อะไรมาเลย เซตเนี้ยถ้าคุณได้ตัวเริ่มมาเป็นตัวน้ำแข็ง คุณจะต้องเริ่มด้วยสกอตเลยทันที สกอตใส่เต็มเซตนะครับ สกอตทั้ง สี่ ชิ้นใส่เต็ม เต็ม สี่ ชิ้นไปเลย คุณใส่นี้เต็ม สี่ ชิ้นเต็มไอ้สามชิ้นเต็มนะครับใส่ สาม ชิ้นเต็มแล้วก็อัพให้เต็ม ดังนั้นเราจะขยับนะครับสำหรับสายน้ำแข็งเราจะค่อยๆขยับนะครับสายน้ำแข็งเราจะค่อยๆขยับไปทีละชิ้นนะครับสายน้ำแข็งนี่จะมีจุดแตกต่างระหว่างสายอื่นนิดนึง เพราะว่าสายน้ำแข็งเราจะใช้ฟูสื่อได้ยาก มันมีฟูสื่อสายน้ำแข็งนะคือชิ้นบน แต่สายน้ำแข็งตัวที่จะติดแช่แข็งได้บ่อยๆอ่ะมันมีไม่ไม่กี่ตัว ซึ่งมันทำให้ฟูสื่อมันไม่ออกนะครับเพราะงั้นจริง ๆ ชิ้นกลางเอ่อพอขึ้น ห้า ดาวแล้วแอดจะแนะนำให้ใช้ตัวเอ่อตัวนี้แทนมันจะควบคุมได้ง่ายกว่าสำหรับรัสปูตินนะครับแต่สำหรับคนที่ได้ตัวละครบางตัวมาที่มันติดน้ำแข็งง่ายๆ อย่างตัวลิต้าน้ำแข็งอะไรเงี้ยที่มันติดน้ำแข็งง่ายๆ ชิ้นบนแอดแนะนำให้ใส่ฟูสื่อไปเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีคุณไม่มีพวกแบบเอ้ยแอดทำไมมอนมันไม่ค่อยติดน้ำแข็งอะถ้ามอนเราใช้ตัวที่ตีน้ำแข็งแล้วมอนไม่ค่อยติดน้ำแข็งอะอย่าไปใส่ฟูสื่อ damage จะไม่ออกนะครับคนใส่รัสปูตินเต็มเซตไปแทนดีกว่านะครับสำหรับสายน้ำแข็งเนาะแล้วก็อ่าชิ้นเมื่อกี้เราแนะนำไปเซตหนึ่งแล้วเนาะชิ้นนี้เซตเนี้ยทั้งเซตนี้ของสายน้ำแข็ง ถ้าเป็นโดยพื้นฐานจะอันนี้นะครับถ้าถ้าแล้วแต่ตัวว่าถ้าคุณมีแบบลิต้าน้ำแข็งก็ขึ้นเป็นฟูสึไว้ แล้วก็ชิ้นนี้มั้งนี่ชิ้นล่างนะครับแล้วอาจจะไม่ใส่รัสปูตินเต็มเซตทุกครั้งนะครับบางคนอาจจะบอกว่าไอ้แอสรัสปูตินสองก็พอแล้วเดี๋ยวเอามาใส่นี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งเซตที่ควรจะมีบางคนอาจจะใส่แค่รัสปูตินสองชิ้นแล้วก็ใส่นี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะใส่เป็นจินเวยรัสปูตินแล้วก็เช็คเปียล่างอ่ะจินเวยบนรัสปูตินกลางเช็คเปียล่างอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับมันสามารถผสมได้เพราะว่าตัวรัสปูตินกลางอ่ะ damage อ่ะมันดีอยู่ damage ไม่ไม่ไม่ได้อ่อนนะครับ damage ดีสำหรับสายน้ำแข็ง damage ถือว่าใช้ได้เลยแหละชิ้นเนี้ย อ่าเพราะงั้นบางคนก็จะใส่ว่าเอ้ยไหนๆก็สร้างของแล้วของมีน้อยแอดเอาไงดีจินเวยบนใส่ไปก่อนได้แล้วก็ใส่เป็นรัสปูตินกลางสำหรับคนอันนี้คือสายแบบประหยัด save save ของที่สุดแล้วนะรัสปูตินกลางพอแล้วก็ชิ้นล่างเราจะใช้เป็นเช็คสเปียร์อ่าเช็คสเปียร์ล่างอ่าใช้แค่นี้พอแต่ถ้าสำหรับระหว่างทางที่แบบเอ้ยไม่ค่อยมีของก็รัสปูตินมาก่อนก็ได้เพราะรัสปูตินของมันจะสร้างง่ายนะครับอ่าแล้วค่อยมาเปลี่ยนอัพเป็นเช็คสเปียร์นะครับเสร็จแล้วเราก็จะอัพเป็นโนฮิเมะรับสายน้ำแข็งเราจะไล่ step ตามนี้นะขึ้นเช็คสเปียร์เสร็จขึ้นโนฮิเมะขึ้นโนฮิเมะนะครับขึ้นโนฮิเมะก็คือใส่ ทำให้เต็มเซตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป จี สาม นะครับโนฮิเมะแล้วก็ไปเซตนี้นะครับเซตโรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตแพรรี่นะครับขึ้นเซตนี้แล้วก็แรงสุดของน้ำแข็งคือแอนนาเราจะสลับตามนี้ขึ้นไปเรื่อยมันจะมีจุดที่คุณจะต้องผสมเซตเองก็จะมีแค่ช่วงตอนที่เวลห้าสิบใหม่ๆที่คุณจะต้องเลือกว่าคุณตัวตอนนั้นคุณมีตัวน้ำแข็งตัว main ของคุณเป็นตัวไหนคุณอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับแต่ว่าเซตทั้งหมดที่ได้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับสายน้ำแข็งนะครับแรงสุดของสายน้ำแข็งคือแอนนานะครับเซตอันนี้ เอช โอ ไอ อันนี้แรงสุดแล้วต่อมาสายสายฟ้าสายฟ้าจะเป็นเซตที่ไม่ได้มีแจกตอนเริ่มนะตอนแจกเริ่มผู้เล่นใหม่มันจะได้แค่ไฟใช่ไหมสายฟ้ามาเราจะเริ่มที่บางคนพอดีแอดเป็นผู้เล่นเก่าสมัยก่อนมันไม่มีเซตนี้นะครับแอดก็เลยตอนนั้นแอดเลยแนะนำเซตนี้ไปอันนี้ขออภัยนะแอดลืมมามาดูว่าเอ้ยอ่าอันนี้มันมีด้วยเซตหนึ่งนี่หว่าอ่าขออภัยเพราะว่าสมัยก่อนนู้นเลยมันไม่มีไอชิ้นเนี้ยไม่มีมันมีแต่อันนี้อันนี้มันเพิ่งเข้าเข้ามาประมาณปีที่แล้วมั้งคือแอดไม่ได้มายุ่งกับเซตซิงมาต้าสี่ดาวนานแล้วอันนี้ขออภัยขอขออภัยที่ข้อมูลไม่ตรงนิดหนึ่งอ่ะสำหรับสายสายฟ้านะครับสี่ดาวเราจะเริ่มที่เซตนี้นะครับเซตเอดิสันนะฮะหรือดรไอน์สไตน์ของเรานี่เองจะเป็นรูปแบบนี้นะครับสามชิ้นใส่เต็มสามชิ้นแล้วอัพให้เต็มนะครับอันนี้ใส่เต็มได้เลยมันจะเหมือนสกอตนะครับจะเหมือนของสกอตเลยใส่เต็มสามชิ้นไม่ได้มีปัญหานะฮะอันนี้ใส่เต็มไปเลยสามชิ้นเสร็จแล้วเราจะมีปัญหาตอนห้าดาวเซตสายฟ้าห้าดาวไม่ค่อยมีปัญหาของมันคือไม่ค่อยมีเราจะต้องผสมเซตนี้จะเป็นเซตเดียวที่สายสายฟ้าห้าดาวมันไม่แรงเลยคือเมื่อกี้คุณบอกว่าน้ำแข็งห้าดาวไม่แรงไงลาสปูตินไม่แรงจะบอกว่ามันแรงกับสายฟ้านะสายฟ้านี่คืออาการหนักสุดแล้วนะฮะในสายทั้งหมดสายฟ้าถ้าจะใส่เต็มเซตมันจะได้แค่เซตเดียวคือดาวินแต่ดาวินไม่ค่อยมีคนใช้เพราะ damage มันน้อยส่วนใหญ่จะผสมวิธีการผสมของเซตนี้นะครับวิธีการผสมเราจะเริ่มที่เช็คสเปียร์ก่อนเลยชิ้นแรกใส่เช็คสเปียร์ไปก่อนชิ้นบนเราจะเริ่มที่เช็คสเปียร์คนระหว่างระหว่างที่คุณรอแบบว่าสี่ขึ้นห้าดาวเอ่อขึ้นห้าดาวก่อนที่จะได้เช็คสเปียร์คุณอาจจะไปเอาดาวินมาใส่ก่อนก็ได้อันนี้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าคุณฟาร์มของมันหนักขนาดไหนในการฟาร์มซิกมาต้าแต่ส่วนใหญ่ดาวินจะไม่ค่อยใช้เขาจะข้ามมาเช็คสเปียร์ไปเลยนะครับเช็คสเปียร์หรือโมเน่ไปเลยอ่าเพราะงั้นเราจะเริ่มที่เช็คสเปียร์นะครับถ้าแนะนำดาวินเราทิ้งนะมันเปลืองของเซตดาวินอ่ะมันเปลืองขึ้นเช็คสเปียร์ไปเลยเช็คสเปียร์ชิ้นบนนะครับเอาทำมาถ้าไม่มีจริงๆเราจะไปใส่เป็นตัวจินเหวยบนแทนไปก่อนเพราะว่าจินเหวยบนมันตั้งแต่กายภาพถูกปะเซตเนี้ยมันใส่ได้ทุกสายกายภาพก็ได้สายธาตุก็ได้เราใส่อันนี้ main ไปก่อนได้นะครับไม่มีปัญหาเซตนี้ได้แล้วก็เราจะไปที่ชิ้นกลางเนาะเซตกลางนะครับเราจะไปเล่นที่ฟูสึกลางเซตนี้จะเป็นเซตสายสายฟ้าที่ยืนได้ยันเวลแปดสิบกว่าๆถ้าคุณเล่น skill มันเป็นสายอัมพาตวิธีการทำ damage สายอัมพาตหรือพวกสายแต่ละต่างทั้งทั้งลายทั้งน้ำแข็ง สายฟ้าติดไฟสายอัมพาตอย่างเงี้ยมันจะเป็น skill ที่มาจากอาวุธของตัวละครเป็นหลัก แล้วก็มันจะมี skill ของตัวละครในสายนั้นอ่ะบางท่าที่มันจะติดสถานะนี้ให้ ให้เราจำให้ดีว่าท่าไหนมันติดแล้วรีด damage จากท่านั้นให้ได้นะครับรีดให้เป็นแค่นั้นเองนะครับเราจะเล่นที่ฟูสึกลางส่วนชิ้นล่างไม่มีนั่นแหละ มันจะมีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยชิ้นล่างไม่มีสายไฟฟ้า มันจะเหลือแค่ดาวิน เพราะงั้นถ้าชิ้นล่างนึกไม่ออกใส่ดาวินไปก่อนนะครับระหว่างระหว่างที่เราหาสร้างเซตอื่น เพราะว่าเซตไม่มีเต็มแล้วหมดชิ้นกลางกับบนเราแทนด้วยเช็คสเปียร์ได้ชิ้นบนใช่ไหมชิ้นกลางแทนฟูสึได้ชิ้นล่างไม่มีแทน ชิ้นล่างไม่มีแทนอาจจะต้องใส่ดาวินไปก่อน แล้วก็ค่อยขยับนะครับสำหรับสายสายฟ้าพอเราได้เช็คสเปียร์หมดแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราจะขยับเซตนะครับขยับเซตของสายเนี้ยเราจะขยับแบบนี้นะครับก็คือพอเราได้เช็คสเปียร์เสร็จแล้วใช่ไหมชิ้นบนเราจะขยับจากเช็คสเปียร์เป็นโมเน่นะครับเราจะขยับเป็นเซตนี้โมเน่โมเน่โมเนตเนาะโมเนตเซตนี้มันถ้าเทียบโดยรวมแล้ว damage จะแรงกว่าเช็คสเปียร์นิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกันแล้วนะจะแรงกว่านิดหน่อยเราใช้โมเนตแทนนะครับหรือว่าในบางกรณีอาจจะใช้เช็คสเปียร์ได้ในบางกรณีแล้วแต่ด่านนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้โมเนตแทนนะครับชิ้นกลางเรายังคงที่ฟูสึได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาชิ้นกลางจะคงที่ฟูสึได้เหมือนเดิม ส่วนชิ้นล่างที่แนะนำที่บอกไปเมื่อกี้ว่าดาวินอ่ะมันแค่เบื้องต้น จริงๆที่เราจะต้องหาคือชิ้นนี้มันจะอยู่ในล่าค่าหัว สายสายฟ้ายังไงเราต้องหาของจากล่าค่าหัวนะครับชิ้นล่างที่เราจะต้องหาจริงๆของสายสายฟ้าคือชิ้นนี้คีโอพัตตา มันจะเล่น skill เดียวกับฟูสึกลางเหมือนกันถ้าท่าที่ฟูสึกลางติด damage เต็มคีโอพัตตาติดเต็มด้วย ถ้าคุณใส่แบบนี้ damage มันจะ โอ พี มาก แต่ว่าคุณมีเวลาทำ damage น้อยมากนะครับ จะเป็นเซตที่ประลองฝีมือคนที่สุดเลยคือเซตอัมสายอัมพาตเนี่ย เพราะว่าคุณจะทำ damage ได้แรงหลักล้านได้นะ เซตสองชิ้นเนี้ยคีโอพัตตากับฟูสึกลางสองเซตนี้แตะ damage ล้านได้ ถ้าคุณ step เทพพอ สายสายฟ้านี่เป็นสายที่จะทดสอบผู้เล่นเยอะมาก ถ้าถ้าทำ damage ถึงนะครับสายเนี่ยอ่ะมันจะมีคีโอพัตตาให้เราเปลี่ยนขึ้นมาเป็นคีโอพัตตาสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยแอดไม่อยากทำดาวินนะทำทำคีโอเลยได้ไหมอ่าได้ก็ขึ้นชิ้นล่างอ่ะขึ้นเป็นคีโอขึ้นไปเลย แล้วก็สำหรับขายสายฟ้าจะมีดีอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เราเล่นผู้เล่นใหม่มันจะมีให้เลือกดาบอยู่หนึ่งเล่มถูกปะมันจะมีดาบสี่เล่มให้เราเลือกหนึ่งในนั้นคือเมกาสตอมถ้าใครเป็น main สายฟ้าเลือกเมกาสตอมมา skill เมกาสตอมจะทำให้ติดอัมพาตทันทีหลังจากเราใช้ skill อาวุธ มันจะเป็นจุดเปิด damage ของตัวคีโอกับฟูสึได้สองชิ้นนี้จะเปิดจากจากที่เราใช้ skill เมกาสตอมได้ทันที ส่วนชิ้นบนแล้วแต่ถ้าคุณทำสองชิ้นได้แล้วเรียบร้อยชิ้นบนจะเทคสเปียร์หรือโมเน่ก็ได้ไม่ไม่ได้ไอ้นี่อะไรกันมากนัก อันนี้ประมาณนี้สำหรับติมาต้าทั้งหมดตอนนี้ของสาย damage เรายังเหลือสายหนึ่งถูกไหมสาย sup สำหรับสาย sup นะครับชิ้นบนกลางล่างของ สี่ ดาวและ ห้า ดาวเนาะของ สี่ ดาวแต่ละเซตจะไม่เหมือนกันนะ ของ สี่ ดาวเซตนี้เราจะได้อยู่แล้ว Origin เอ่อเทลิ Origin ตัวนี้คือให้ใส่กับตัวที่เราจะไม่เอาลงสนามก็ได้ ถ้าตัวละครนั้นอยู่ในทีม และตัวละครนั้นไม่อยู่ในสนามการโจมตีกายภาพเราจะแรงขึ้น เซตนี้ใช้งานง่าย เซตต่อมาจะเป็นเซตนี้ ใช้ชิ้นบนนะครับ จะเป็นเอาไว้ buff ธาตุเมื่ออยู่นอกสนามความเสียหายจะเพิ่มขึ้นของธาตุเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เอาไว้ buff ธาตุได้ สามเปอร์เซ็นต์รวม up แล้วมันจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนชิ้นอื่นๆของของเซตเนี้ยมันจะไป buff พวกกายภาพแทน จะแบบพวกลดความเสียหายที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยจะจะเป็นประมาณแบบ sup sup แทนเป็น sup แทนอะไรเงี้ยเพิ่มความเสียหายกายภาพอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้นะ ตัวนี้จะเป็นเซต sup อีกเซตหนึ่งนะครับแต่ว่ามัน sup ได้ทั้งธาตุและกายภาพอ่านี่คือ สี่ ดาวเนาะสี่ดาวจะมี สอง เซตให้ทำไว้ทั้ง สอง เซตนะครับสำหรับคนที่จะสาย sup ส่วน ห้า ดาวเราจะเริ่มขยับนะครับห้าดาวเราจะหลักๆ เราจะมีแค่ตัวนี้ชิ้นบนเราจะเล่นเป็นนี้เป็นหลักเทลลี่ลูกกวาดนะแอจะชอบเรียกเทลลี่ลูกกวาดนะครับชิ้นเนี้ยตัวนี้ skill หลักๆ ก็คือถ้าเราเอาตัวนั้นมาตีมันจะ drop ลูกกวาดลูกกวาดถ้าตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่เก็บไปมันจะ damage แรงขึ้นนะครับชิ้นกลางกับล่างมีแค่เซตเดียวคือฟูกะมิราเคิลนะครับมันจะเป็นเซตสาย total damage ด้วยนะครับความเสียหายทั้งหมดในนี้จะใส่ได้ทั้งธาตุและกายภาพนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับใส่ สอง ชิ้นคือกลางกับล่าง ทั้ง สาม เซตนี้จะ buff เป็น total damage ทั้งหมดใส่ได้ทั้ง สาม สายนะครับสำหรับสาย sup คือใส่ได้หมดเลย ของตัวที่จะระวังของสาย sup มันจะมีแค่เซตเทลิ original ที่มันจะ buff เป็นกายภาพอย่างเดียวอ่านี่จะได้กายภาพอย่างเดียวเซตตัวโอเกอร์โอเกอร์ชิ้นบนเป็นธาตุชิ้นล่างเป็นกายภาพ ชิ้นกลางเป็น defense อ่านี่เราต้องจำไว้นะ บนเป็นธาตุล่างเป็นกายภาพ ส่วนกลางอ่ะมันเป็น def ธรรมดาไม่มีอะไร แต่เซตห้าดาวมันจะเป็น total damage ใส่ได้ทุกสาย กายภาพธาตุทั้ง สามธาตุได้หมดนะครับ เป็นเทลิลูกกวาด แล้วก็ชิ้นกลางกับล่างเป็นโฟกะมิราเคิลเราใครทำจะทำ sup ก็คือใส่ตามนี้นะครับ มันจะ sup ได้ยาวๆเลย โอเค น่าจะประมาณนี้สำหรับซิสตาทั้งหมด นี่คือหมดแล้วนะ หมดแล้ว และอันนี้คือมันจะเป็น advance สำหรับคนที่จะผสมจากการกาชาสำหรับใครที่จะสอบถามข้อมูลตรงนั้น แนะนำให้สอบถามเป็นเซตไปนะครับว่าไอ้ตัวนี้มีเซตแบบนี้แบบนี้นี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสอบถามได้นะครับโอเคสำหรับเบื้องต้นในการจัดซิกมาต้าทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนถึงประมาณเวล แปดสิบ กว่าๆเนี่ยประมาณเนี้ยถึง แปดสิบห้า ด้วยบางเซตนี่กว่าจะสร้างได้ แปดสิบห้า นะครับประมาณนี้สำหรับเซตที่สร้างได้ในเกมไม่นับกาชาโอเคนะโอเค